สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูแดงแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถนะคะของพี่สมานนะคะ มารีวิวให้ดูค่ะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะคันสีขาวคันนี้นะคะเป็น XLT นะคะ 4 ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดเลยว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าเปลี่ยนนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวอักษร FORD โทนสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นทรง C cam ไฟ LED ค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลยทำให้ดวงตาของรถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านบนของเราก็ติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ รูปแรดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีดำด้าน แล้วก็สีขาวของตัวรถมีขีดแดงตรงนี้ด้วยหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในส่วนของตัวสกู๊ปฟิตนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้รูปแรดรูปมามัดแต่งหรือว่าเป็นรูปกระทิงอยากได้เฉดสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้าง ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ก็ติดเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ล้อนะคะก็เป็นล้อของ Monster นะคะ เป็นยาง AT นั่นเองค่ะ แม็กเป็นขอบ 18 นะคะ สีดำขีดแดงแบบนี้เลย ยกแบบนี้นะคะ สูงๆแบบนี้เนาะ ก็ยก 2 นิ้วนะคะ ด้วยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คนั่นเองค่ะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนกันบ้าง นี่ค่ะ ด้านบนนะคะก็ติดเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายโคนแบบนี้เลยค่ะ มีเป็นตัวอักษร Ranger สีดำแบบนี้นะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันศาสตร์หนูแดงก็ติดตั้งให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่าว่าจะหล่อเหมือนด้านหน้าหรือเปล่าเนาะนี่ค่ะ ก็หล่อๆเลยนะคะ ติดเป็นสติกเกอร์ลายโคนเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ครอบไฟท้ายไปให้แบบนี้เลยนะคะ มีเป็นตัวอักษรนะคะ XLT ตัวอักษรอะคริลิกค่ะ Ranger สีดำเงาแบบนี้โลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆพร้อมกล้องมองด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์สาดโคลนสีดำแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวหนูแดงพาไปดูรอบๆรถพี่สมานอีกสักรอบหนึ่งไปดูกันเลยค่ะ ก็สำหรับนะคะพี่ๆที่สนใจนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใช้เงินดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ 49,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ หนูแดงก็มีไฟแนนซ์ไปให้ถึงที่นะคะ แล้วก็มีการส่งมอบรถถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหนูแดงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย